สวัสดีครับเพื่อนๆ เอาอีกแล้วครับวันนี้ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้มาที่แถวไหนนะพี่
วัดบ่อตะกั่ว
อ่าตรงนี้เป็นวัดบ่อตะกั่วฮะ โอเค
ชื่อเต็มวัดบ่อตะกั่วพุทธาราม บางระกำ นครชัยศรี นครปฐมครับ
ด้านในก็มีโรงเรียน สวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวหาที่จอดก่อนครับเดี๋ยวเข้าไปชมครับ แถวนี้ นกเยอะฮะเขาจะกันไม่ให้นกไปทำรังตรง ปูนปั้นรูปบัวอะไรพวกนี้ทั้งหมดนะฮะหน้าบงหน้าบัน ถามพระอาจารย์แล้วบอกว่าเข้าด้านหลังได้ท่านเปิดอยู่ ด้านหน้าท่านไม่ได้เปิด ส่วน เจดีย์เก่านี่ฮะมี เก่าแก่มากครับสวยงามนี่เจดีย์ ลักษณะออกเป็นทาง สไตล์แบบจีนๆนะองค์ใหญ่อยู่นู้น เนี่ยเดี๋ยวค่อยเดินไปชมฮะเดี๋ยวไปกราบพระประธานก่อน ครับผมเดินชมรอบๆได้ครับ โบสถ์นี้ก็ เป็นภาพภาพเหมือนของ ราชวงศ์จักรีนะครับ นู้นสร้างตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดครับ เก่าแก่ครับ ส่วนด้านหน้าพระประธานครับ สวยงามครับ
บริเวณวัดสมัยโบราณนู้นจะขุดบ่อน้ำครับ แต่พอเจอตะกั่วก็ได้ชื่อว่าบ่อตะกั่วครับ เป็นอีกวัดหนึ่งครับที่รัชกาลที่เก้าได้มาตัดลูกนิมิตครับ
ส่วนเจดีย์เก่านี่ฮะสร้างสไตล์จีนฮะ ครับผมมีเจดีย์สามอัน แล้วก็มี มีสถูปของบรรพบุรุษอะไรเนี่ยเขาใส่ นี่ฮะ จะไม่เหมือนที่อื่นฮะที่นี่ แล้วก็มีรั้วรอบ อ่ะ อันนี้อ่ะมี ชั้นในเข้าไปมีรั้วรอบเข้าไป เก่ามากครับ เสียดายหลวงพ่อบอกไม่ได้เปิดให้ชม ครับผม เก่ามากครับ นี่บูรณะปีห้าสามแล้วนะครับ จริงๆเก่ากว่านี้ ด้านในไม่ได้เปิดให้ชมครับ เข้าไปดูพระอุโบสถด้านในครับ วิหารเล็กวิหารน้อยครับด้านใน นี่บูรณะปีห้าสามครับอาจจะมืดนิดนึงนะครับ เป็นพุทธพระพุทธรูปปูนปั้นปางวัดป่าเลไลครับตัวนี้ เก่าแก่ครับสวยงาม เจดีย์ก็สไตล์แบบจีนครับ เป็นมังกรเป็นอะไรครับ ป๋าเก๋งเต็งฮะ เป๋าเก๋งเต็งครับ ด้านข้างเป็นกุฏิเจ้าอาวาสครับ นี่ฮะ หน้าบันต่างๆก็จะเป็น ถ้วยชาม ลายแบบจีนฮะโบราณ สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนลองดูวิวมุมสูงบ้างครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมครับ บทไม่เปิดครับเพราะว่าถามหลวงพ่อแล้วไม่เปิด นี่ฮะดูฮะ ดูกิเลน มี นี่ฮะ มีเสือมีกิเลน ลายปูนปั้นเก่ามากครับ ด้านนี้ก็จะเป็น เนี่ยฮะ สวยงามครับ ด้านใน ลูกกรงครับไม่ได้เปิดครับ ลายปูนปั้นอาจจะเป็นเพราะว่า อ่ามันเก่าแก่และสภาพทรุดโทรมอาจจะไม่ปลอดภัยครับ มันมีปูนรอยร้าวรอยอะไรอย่างเงี้ย ก็ทางวัดก็ไม่ได้เปิดให้ขึ้นไปฮะมันมันเก่าแก่มาก เป็นผสมผสานครับ มีเทพเจ้ารอบๆทั้งสี่ทิศครับผม ปูนปั้นเก่าแก่มากครับ น่าจะเป็นร้อยปีครับ นี่ครับสวยงามดั้งเดิมครับเนี่ย จากเผากระดาษเงินกระดาษทองก็มาเผานี่ เสียดายครับท่านปิดไว้ไม่เปิดแต่ว่า ก็เราก็ส่องเข้าไปได้ครับ มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวนะครับเพื่อนๆ สวยงามมากครับ ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับบ๊ายบาย